ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ชีวิตเจอทางตัน สวดสั้นๆ บูชาเทวดา จะมีทรัพย์มาก มั่งคั่ง ร่ำรวย ปลดหนี้ปลดสิน ทำมาหากินคล่อง แคล้วคลาดปลอดภัย ท่านผู้ฟังครับ ถ้าช่วงนี้รู้สึกว่าดวงตก ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด เจอปัญหาชีวิต มรสุมรุมเร้า หาทางออกไม่เจอ ทำมาหากินไม่ขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดผลเสีย ทั้งต่อสภาพร่างกายและจิตใจ ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำ ว่าถ้าเป็นแบบนี้ ให้สวดมนต์บูชาเทวดาประจำตัว เพื่อช่วยเสริมดวงเสริมบารมีให้ตัวเอง พร้อมกับเสริมบารมีให้กับเทวดาประจำตัวไปพร้อมกันด้วย แล้วชีวิตจะได้กลับมาราบรื่น ไม่มีเรื่องติดขัด คนที่สวดมนต์ด้วยจิตบริสุทธิ์ ด้วยความเคารพ ด้วยศรัทธา ใจจะโล่งโปร่งสบาย จิตจะติดในทางดีทางกุศล เมื่อใจสบาย ทำอะไรก็มีสติ มีปัญญา ก็ย่อมเกิดผลดี ทำดีๆทุกๆวัน กรรมดีนั้นก็จะทำให้ชีวิตดี คนที่จิตดี คิดดี ทำดี สร้างบุญกุศลอยู่เสมอ ลด ละ เว้นความชั่วตลอดเวลา เมื่อกรรมดีนั้นมาส่งผล โชคลาภ วาสนา อะไรต่างๆที่จะได้ก็จะได้ แล้วมาเร็วกว่าที่คิดมาก ท่านผู้ฟังครับ เทวดาประจำวันเกิด หรือเทพนพเคราะห์ คือเทวดาที่คอยคุ้มครองดวงชะตาของคนเรา ให้มีความแคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งมีทั้งหมดเก้าองค์ด้วยกัน คือเทพประจำวันเกิดทั้งเจ็ด พระราหูที่คุ้มครองวันเกิดวันพุธกลางคืน และพระเกศเทพบาปเคราะห์ ที่คอยเข้าแทรกดวงชะตาของแต่ละคน ให้ผลทั้งดีและร้าย ครับ การบูชาเทวดาประจำวันเกิด มีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงให้แคล้วคลาดปลอดภัย ทำอะไรก็ราบรื่น ทำมาหากินคล่อง จะช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีให้ออกจากชีวิต นอกจากเป็นเทพแล้ว เทพนพเคราะห์ก็เคยมาเสวยชะตาในโลกมนุษย์ แต่ละองค์ก็จะมีกำลังแตกต่างกันไป เช่นลงมาเสวยชะตาในโลกมนุษย์หกปี เพื่อสั่งสมบารมี จะสวดคาถาหกจบ หรือบริจาคเงินหกบาท เพื่อให้ครบจำนวนตามกำลังวัน เรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำ กับการสวดสั้นๆก่อนหลับนอน และก่อนกรวดน้ำอุทิศบุญด้วย เพื่อบูชาเทวดาประจำตัว ซึ่งแต่ละวันเกิดมีรายละเอียดดังนี้ครับ เทวดาประจำวันเกิดวันอาทิตย์ คือพระสุริยะเทพบุตร ถือเป็นเทพที่เป็นศูนย์กลางของเทพทั้งปวง มีหน้าที่ส่องสว่างและให้ความอบอุ่นแก่โลกมนุษย์ ตามตำนานความเชื่อนั้น พระอาทิตย์เกิดจากพระอิศวร รายพระเวทราชสีห์หกตัว นำมาห่อด้วยผ้าสีแดง แล้วพรมด้วยน้ำอมฤต แล้วเสกออกมาเป็นเทวดาที่มีกายสีแดง ทรงไกลสอนราชสีห์ ที่เป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์ศากยะของพระพุทธเจ้า เป็นเทพที่เทียมด้วยราชรถ มีม้าเจ็ดตัว เป็นสัญลักษณ์ของวันทั้งเจ็ด และมีลูกคือพระเสาร์ มีกำลังนพเคราะห์หก คาถาแบบย่อที่ต้องสวดก่อนนอน ให้ว่าหกจบดังนี้ อะวิสสุนุตสานุติ เทวดาประจำวันเกิดวันจันทร์ คือพระจันทะเทพบุตร เป็นเทพเจ้าที่มีรูปงาม ขี่ม้ามาเป็นพาหะ กายสีเหลืองนวล เกิดจากพระอิศวรเอาเทพธิดาสิบห้านางมาบดเป็นผง ห่อด้วยผ้าขาวสีนวล ประพรมด้วยน้ำอมฤต และเสกออกมาเป็นเทวดา มีกำลังนพเคราะห์สิบห้า ด้วยความที่เป็นเทพรูปงามอรชร ก็มักจะเกี่ยวข้องกับความอ่อนโยน มีเมตตา มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง ทำให้คนรอบข้างหลงรัก การกำเนิดของพระจันทร์ เกิดจากการกวนเกษียรสมุทร ก่อนจะได้น้ำอมฤต คาถาแบบย่อที่ต้องสวดก่อนนอน ให้ว่าสิบห้าจบดังนี้ อิระชาคะตะ ระสา เทวดาประจำวันเกิดวันอังคาร คือพระภูมิเทพบุตร มีรูปร่างกำยำ มีความเด็ดขาด ใจนักเลง แตกต่างกับวันจันทร์โดยสิ้นเชิง เป็นเทพประจำทิศอาคเนย์ ลักษณะของพระภูมิเทพบุตรนั้น คือมีกายสีชมพู พระศิวะสร้างด้วยการนำเอาหัวกระบือแปดหัวมาบด แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีชมพู พรมด้วยน้ำอมฤต กำลังนพเคราะห์แปด เป็นเทพที่ค่อนข้างกล้า ท้าชน กล้าตัดสินใจ เหมือนกับนักรบ ถ้าช่วงไหนที่ต้องการความกล้า ความเด็ดขาด ให้สวดมนต์ขอพรกับพระภูมิเทพบุตรได้เลย จะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี ให้มีโชค มีชัยชนะ คาถาแบบย่อที่ต้องสวดก่อนนอน ให้ว่าแปดจบดังนี้ ติ หัง จะ โต โร ทิ นัง เทวดาประจำวันเกิดวันพุธกลางวัน คือพระบุทธเทพบุตร ใครที่เกิดวันพุธช่วงเวลา หกนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที เทวดาประจำวันเกิดวันพุธ คือพระบุทธเทพบุตร เกิดจากพระศิวะได้นำเศียรของช้าง สิบเจ็ด เชือกมาบด แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีเขียว พรมด้วยน้ำอมฤต เกิดเป็นพระพุทธ หรือพระพุทธเทพบุตร ที่มีกายสีเขียว ทรงช้างเป็นพาหะ กำลังนพเคราะห์ สิบเจ็ด คาถาแบบย่อที่ต้องสวดก่อนนอนให้ว่า สิบเจ็ด จบดังนี้ ปิ สาม ระ โล ปุ สัต พุทธ เทวดาประจำวันเกิดวันพฤหัสบดี คือพระคุรุเทพบุตร ที่ยึดเอาวันพฤหัสบดีเป็นวันครู เนื่องจากเทวดาประจำวันเกิดวันพฤหัสเป็นฤาษี และถือเป็นครูของเทพทั้งปวง เกิดจากการที่พระศิวะนำฤาษีสิบเก้าตนมาป่น แล้วก็ห่อด้วยผ้าสีเหลือง จากนั้นก็ร่ายคาถา เกิดเป็นพระคุรุเทพบุตรขึ้นมา มีกำลังนพเคราะห์สิบเก้า ดังนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสบดี จึงค่อนข้างจะฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณ พระคุรุเทพบุตร เป็นมิตรกับพระอาทิตย์ แต่ไม่ถูกกับพระจันทร์ พระคุรุจะเป็นครูที่คอยสอนวิชาต่างๆ และเป็นคนคอยทำพิธีบูชาไฟให้เทพ ทรงช้างเป็นพาหะ แต่ในคติไทยจะทรงพาหะเป็นกวาง ที่เป็นสัตว์รักสงบ เสมือนกับคนที่เกิดวันนี้ครับ โดยคาถาแบบย่อที่ต้องสวดก่อนนอน ให้ว่า สิบเก้า จบดังนี้ พระสัม สามวิ สัทเทพะ เทวดาประจำวันเกิดวันศุกร์ คือพระศุกร์กับเทพบุตร ครับพระศุกร์หรือศุกร์เทพบุตร มีจุดเด่นที่มีกายสีฟ้า เกิดจากที่พระศิวะนำโค ยี่สิบเอ็ด ตัว มาป่วนละเอียดให้เป็นผง แล้วก็พรมด้วยน้ำอมฤต จากนั้นก็ได้คาถา เกิดเป็นเทวดาประจำวันเกิดวันศุกร์ ที่ชื่อว่าพระศุกร์เทพบุตร เทพกายสีฟ้าทรงวัวเป็นพาหะ มีกำลังนพเคราะห์ ยี่สิบเอ็ด ถือว่าเป็นครูของเหล่าอสูร มีความโดดเด่นด้วยความสวยงาม ความรัก และความสุข โดยคาถาแบบย่อที่ต้องสวดก่อนนอน ให้ว่า สิบห้า จบดังนี้ วะโท โนอะ มะมะวา เทวดาประจำวันเกิดวันเสาร์ คือพระสุระเทพบุตร เป็นเทวดาที่มีกายสีดำ เกิดจากพระศิวะนำเสือสิบตัว มาบดแล้วก็ห่อด้วยผ้าสีดำ ปลุกเสกด้วยการร่ายคาถา แล้วกลายเป็นพระเสาร์ ที่เป็นเทพแห่งความอดทนอดกลั้น มีเดชและอำนาจ ขี่เสือเป็นพาหะ กำลังนพเคราะห์สิบ พระเสาร์เป็นลูกของสุริยะเทพกับนางฉายา ตามตำนานเล่าว่า เพราะพระเสาร์มีสายตาพิฆาต เมื่อมองไปที่เศียรของพระพิฆเนศ จึงทำให้เศียรของพระพิฆเนศหลุดออก จนต้องนำเศียรของช้างมาใส่ คาถาแบบย่อที่ต้องสวดก่อนนอน สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ให้ว่าสิบจบดังนี้ โสมานะกริถาโท เทวดาประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน คือราหูเทพบุตร หรือพระราหู คนที่เกิดวันพุธกลางคืน จะมีเทวดาประจำวันเกิดคือพระราหู เกิดจากพระศิวะ นำหัวกะโหลกของผีขโมดไพรสิบสองหัว มาบดละเอียดแล้วก็ห่อด้วยผ้าสีดำ พรมด้วยน้ำอมฤต กลายเป็นพระราหู มีกำลังนพเคราะห์สิบสอง เป็นเทพแห่งบาปประเคราะห์ อบายมุข ลุ่มหลง คาถาแบบย่อที่ต้องสวดก่อนนอน ให้ว่าสิบสองจบดังนี้ คะพุทธปัน ทูธรรมวะคะ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนที่จำวันเกิดไม่ได้ คือพระเกศ พระเกศเกิดจากที่พระศิวะ นำนาคเก้าตัว มาบดแล้วก็ห่อด้วยผ้าสีทอง เกิดเป็นพระเกศ ทรงนาคเป็นพาหะ กำลังนพเคราะห์เก้า พระเกศถือว่าเป็นพระที่จะช่วยเสริมกำลังของวันทั้งเจ็ด เป็นเทพบาปเคราะห์ที่แปลได้ทั้งดีและร้าย พระเกศเป็นท่อนล่างของพระราหู พระเกศเป็นจุดตัดที่เอาไว้คำนวณในทางโหราศาสตร์ แทนความเปลี่ยนแปลงทางที่ดีและร้าย โดยคาถาแบบย่อที่ต้องสวดก่อนนอน สำหรับคนที่จำวันเกิดของตนเองไม่ได้ ให้ว่าเก้าจบดังนี้ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับบทสวดย่อตามวันเกิดที่ได้เล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้น เรายังสามารถใช้สวดก่อนจะกรวดน้ำได้อีกด้วย คือเมื่อสวดเสร็จแล้ว ก็ให้กรวดน้ำแผ่บุญกุศล ให้เทวดาที่ดูแลรักษาตัวเราก่อน ด้วยบท อิทัง สัพพเทวานัง โหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่ดูแลรักษาข้าพเจ้า จงมีความสุข และขอได้รับผลบุญนี้ไปพร้อมกันด้วยเทอญ แล้วท่านจึงไปทำบุญในรูปแบบต่างๆ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรต่อไปครับ การทำจิตให้นิ่งและเป็นกุศล ทำความดีอุทิศให้เทวดาประจำตัวบ่อยๆ เวลาที่เราเกิดเหตุร้าย เทวดาประจำตัวก็จะช่วยคุ้มครองเรา ให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ ขอจงใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท และอย่าเสียโอกาสเมื่อเวลามาถึง ทาน ศีล ภาวนาเท่านั้น ที่จะนำท่านไปสู่สุคติภพ ขอให้กัลยาณมิตร กัลยาณธรรม ศาสนิกชนทุกท่าน พบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองตลอดไป
ทีโรจะทานัง อนุโมทนาโม คนฉลาดพอยินดีการให้ทาน ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ